ดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ออกมาเล่นเกม Roblox ในด่านชื่อว่า รอยยิ้มติดเชื้อ EP4 อีกแล้วนะคะทุกคน เมื่อวานก็เล่นนะคะทุกคนเล่นทุกวันเลยนะคะพี่ออมชอบเล่นแบบนี้มากกว่านะคะ แต่พี่ออมกลับมาเล่นแล้วนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนมา ตอนนี้พี่ออมมี เหรียญ750เหรียญนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ออมจะได้ซื้ออะไรนะคะทุกคน จะต้องตีรอยยิ้มก่อนรอยยิ้มก่อนตกตกเอาไม่ตกไม่ตกเอาไม่ตก เอาไม่ตกเอาไม่ตกเหรอตกดีตกดีเฮ้ยตกดีวะ ตกดีตกดี อย่ามามองอย่ามองอย่ามองกูไม่ต้องมองไม่ต้องมองไม่ต้องมองเฮ้ยเฮ้ยอย่ามอง อย่าเว้ยอย่ามอง วันนี้พี่ออมจะซื้ออะไรนะวันนี้พี่ออมจะซื้อแบบ นี้นะคะทุกคนแบบร้อย โอ้ยเพื่อนสวย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย ตีตีตี ห้ามโดนน้ำสีขาว ถ้าเพื่อนไปช่วยนะเราก็ต้องโดนนะ ก็ต้องไปหยิบ อ่ะเอาเพื่อนเอาเพื่อนอ้าว เหี้ย ไอ้กู ว้ายโดน โดนแล้วโดน มองอะไรที่อะไรเนี่ยมองที่อะไรมองที่อะไร เอากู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  เอาเพื่อนกูไปแล้วกูไปแล้ว What the fuck เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเป็นแล้วเพื่อนเป็นแล้วโอ้ยสวยสวยเก่งมากเลยเพื่อนเก่งมากเก่งมากเพื่อน คนนี้ เอ้ยอย่าไปยุ่งกับไมเต็ดแอนิเมชั่น เออ What the fuck กูโดนไอ้เหี้ยกูตายกูเกือบจะตายแล้ว ไอ้ใส่กูตายแล้วกูตายกูตายแล้วกูจะตายแล้วเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โหมีรอยยิ้มเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยเฮ้ยดูช่วยหน่อย เฮ้ยยู เฮ้ยช่วยหน่อยเอ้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 ยฮ่าฮ่า สวยเพื่อนสวยเก่งมากเลยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเก่งมากเลย เฮ้ยจัดการหน่อยดิเพื่อนไอ้เหี้ยจัดการหน่อย เหี้ยจัดการหน่อยดิเอาเพื่อนตกลาวาเฮ้ยอย่าให้เพื่อนตกลาวาดิ จะให้เพื่อนตกลาวาเดี๋ยวก็มีคนเป็นติดเชื้อหรอกเว้ย พี่เอา วันนี้พี่เอาจะมาซื้อไฟดับนะคะทุกคนมาซื้อแบบความมืด ซื้อความมืดแล้วกันทุกคน แล้วก็ต้องจับรอยยิ้มก่อนแล้วต้องจับอีคนอีมนุษย์ก่อนดิเฮ้ยอีมนุษย์อยู่ไหนวะเฮ้ยอีมนุษย์ตีเก่งเหลือเกินไอ้เหี้ยมนุษย์ตีเก่งเลย ไอ้เหี้ยมนุษย์ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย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  เอ้ยเพื่อนสวยเพื่อนสวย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 เพื่อนสวยเฮ้ยเพื่อนเก่งมากเลยเพื่อนเก่งมากเลยเก่งมากเพื่อนเก่งมาก เฮ้ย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  เออสวยสวยเพื่อนเอ้ยเฮ้ยออกมาดิออกมาดิออกมาดิ เอาโดนเอาโดนแกกูโดนเอาโดนขวดกูโดนขวด นี่มันยังไง มาอยู่เลยมาอยู่เลย อยู่ทางนี้แหละอยู่คืนนี้แน่เลย ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน มึงไม่ต้องไปไหนหรอกอ้าว เฮ้ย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 ยัง ว้ายกูโดนลาวาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูโดนลาวาไอ้เหี้ยกูโดนลาวาใจ โดนลาวาเต็มๆเลยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูโดนลาวาเต็ม ไอ้เหี้ยเอากูหยิบไม่ได้เว้ย กูจะไม่เป็นรอยยิ้มหรอกเว้ยเป็นที่อะไร โอ้โหตีแม่งนี่เป็นที่อะไรหนีเก่งเหรอวะเหี้ยหนีที่อะไรหนีหาพ่อหาแม่มึงเหรอวะเฮ้ยกูตีมันดิเฮ้ยตีมันตีมันตีมันเฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีห้ามหนีห้ามหนีเฮ้ยอย่าหนีนะเว้ยสัตว์ไอสัตว์อย่าหนีเฮ้ยเฮ้ยเอามาดิมาดิควายมาดิมาดิส้นตีนไอส้นตีนมาดิมาดิส้นตีน ไอส้นตีนมึงมาดิมาดิควาย เฮ้ยอีควายกูโดนไอ้ส้นตีนกูโดนแล้วเฮ้ยกูโดนไอ้ควายไอ้ควายกูโดนน่ะ ไอ้เหี้ยเอา แล้วมึงจะให้ปล่อยกูไปเอากูมึง แล้วมึงปล่อยกูเอ้ยแล้วมึงปล่อยกูเป็นลาวาได้ยังไงวะ เฮ้ยมึงปล่อยกูเป็นลาวาทำไมวะมึง เดือดร้อนมากใช่ไหมควายกูเดือดร้อนให้เลย เดี๋ยวกูเดือดร้อนให้กูเดือดร้อนให้ เดี๋ยวกูเดือดร้อนให้ เออเดี๋ยวกูเดือดร้อนให้นะเว้ยเพื่อน ไอ้น้อยรอยยิ้มอ๋อไม่มีละโอ๊ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอามึงเอามึงเอามึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเข้ามาหามึงเข้ามึงเข้ามาไม่ทันล่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรอยยิ้มไอ้เหี้ยรอยยิ้มไอ้รอยยิ้มไอ้รอยยิ้มไอ้ควายไอ้ส้นตีนไอ้ส้นตีนรอยยิ้มไอ้รอยยิ้มไอ้รอยยิ้มเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้รอยยิ้มไอ้ควายสัตว์ไอ้รอยยิ้มอ่ะ เฮ้ยเราก็ต้องซื้อหนึ่งสองสาม เฮ้ยไอ้เหี้ยปล่อยกูได้ยังไงวะ จับได้แล้วจับได้แล้ว อย่า ห้ามมาตกนรกนะเว้ย ไม่มีใครช่วยหรอกเว้ย ไม่มีใครช่วยหรอกเพื่อนเฮ้ยไม่มีใครช่วยไม่มีใครช่วยหรอกเว้ย เอามึงตายได้ยังไงเนี่ยมึงเป็นรอยมึงต้องเป็นรอยยิ้มห้ามตายมึงเป็นรอย มันต้องเป็นรอยยิ้มห้ามตาย ห้ามตายนะเว้ยเพื่อนห้ามตาย เฮ้ยอย่าตายเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูโดนฉลามอุ้ยกูโดนฉลามแล้วไอ้ควาย สวยเพื่อนเก่งมากเพื่อนเก่งมากเพื่อนโอ้ยสวยสวย เฮ้ยอย่าตีเอาตีกูตีกูเอาตีกูไอ้เหี้ยเหรอตีหาเหี้ยอะไรตีเหี้ยอะไร เฮ้ยไอ้เหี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 ้ยเฮ้ยหนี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 ก่อนไอ้ควายห้ามหนีเรายิ้มห้ามหนี เฮ้ยเพื่อนเอาเพื่อนตายเอาเพื่อนไปไหนเนี่ยเอาเพื่อนไปไหนแล้วเอาเพื่อนไปไหนแล้ว เพื่อนไปไหนแล้วเพื่อนเพื่อนเอ้ยเพื่อนไปไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่เองอยู่นี่เอง อ้าวอ้าวอ้าวเอาไม่ตีกูไม่โดนหรอกวายตีกูบ่โดนหรอกเนาะเฮ้ยตีกูบ่โดนหรอกพี่น้องโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันหนีมันหนีหนีอะไรหนีอะไรสัตว์หนีอะไรหนีอะไรหนีอะไร หนีควายอะไรหนีเหรอ อีจกจก จับดิจับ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 โอ้ยมึงเอาขวานที่อะไรเนี่ย เฮ้ยเอาขวานที่อะไร อย่าเฮ้ยไอ้ส้นตีน อี มันต้องเป็นอย่างนี้อะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับแม่งดิจับแม่งดิอี อย่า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 ไอ้ส้นตีนไอ้ส้นตีน เอาไม้เอามาเอากระบองเหรอไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาหรอก อ้าวกูไม่โดนกูไม่โดนไว้ควายกูไม่โดนหรอกไอ้สตีน ไว้กูไม่โดนกูไม่โดนกูไม่โดน เฮ้ยจับหน่อยดิเพื่อนจับเอ้ยเอ้ยเพื่อนจับหน่อยดิจับหน่อยดิ จับหน่อยดิจับหน่อยดิ เฮ้ยเพื่อนจับดิจับหน่อยจับหน่อยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนจับหน่อยได้ไหมเพื่อนโอ้โหยังไม่ เฮ้ยจับจับ อุ้ยจับไม่โดนไอ้ควายเอ้ยไอ้ควายจับไม่โดน อุ้ยกุ้ยมึงเก่งจังเลยวะเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  เฮ้ยวายมึงเป็น โอ้ เอาไอ้ควายควายมึงตีกูเก่งมากใช่ไหมสัตว์เออตีกูนะใช่ไหมตีกูนะใช่ไหมไอ้ส้นตีนตีกูนะกู ตีนะควายใช่ไหมมึงตีนะควายเฮ้ย เฮ้ยมึงเป็นที่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นที่อะไรวะ เราก็ต้องเอาไฟฉายก่อนนะเว้ย กูต้องเอาไฟฉายก่อน วันนี้มันมืดมากคน มืดมากมืดมาก มืดมากคนมืดมาก เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้เลยวะไอ้สัตว์กูไปไม่ได้เลย เฮ้ยไอ้ส้นตีนอย่าอย่าอย่า เฮ้ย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  กูอยากเป็นนะกูอยากเป็นกูอยากเป็นเฮ้ยกูอยากเป็นเออ ต้องเป็นแบบนี้เอาไอ้เหี้ยเอา อย่าอย่าอย่าเอาไม้กระบองตีกู มึงอย่าเอาไม้กระบองตีกูได้ไหมเนาะ จะไปเลเวล12เลยเนี่ย ยังไม่เลเวล12เอาเพื่อนเอา พวกเดียวกันพวกเดียวกันเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเพื่อนกูเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเพื่อนกูไอสัตว์ไอส้นตีนไอส้นตีนอย่าไปยุ่งกับเพื่อนกูไอเชี่ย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 อย่าไปยุ่งกับเพื่อนกูอย่าไปยุ่งกับเพื่อนกูเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเพื่อนกูเออเฮ้ยอย่าเบียดดิสัตว์ไอสัตว์อย่าเบียดดิ ไอสัตว์อย่าเบียดอย่าเบียดไอเหี้ยไอเชี่ยไอเชี่ยอย่าเบียดไอเชี่ย ไอเชี่ยไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์อย่าเบียดไอสัตว์ไอสัตว์ ควาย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 อย่าเจ็บห้ามตายห้ามตายห้ามตายเด็ดขาดนะเว้ยเฮ้ยอย่าเบียดที่อะไรเนี่ยเบียดที่อะไรเฮ้ยอย่าดู เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไปเองกูไปเองกูไปเองไอ้สติไอ้สติกูไปเองกูไปเอง เฮ้ยเฮ้ยไอ้ควาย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 ไอ้ควายควายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าเข้าไปดิเดี๋ยวกูเข้าไปเองเฮ้ยเฮ้ยไอ้สติไอ้สติเออเออเออ มันยังไงเฮ้ยอย่าเพิ่งจบเอ้ย what the fuck อุ้ยปุติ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 เฮ้ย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 เดี๋ยวกูช่วย เจ๊กูเดี๋ยวกู เข้าไป เอ้ยไม่โดนนักใช่ไหมมึงไม่โดนนักใช่ไหมควายเฮ้ยไม่โดนนะไม่โดนนะไอ้ส้นตีน มึงไม่โดนเหรอมึงไม่โดนหรอ ไม่โดนหรอไอ้ควาย พวกเดียว พวกกูคือแก๊งรอยยิ้ม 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 สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย